เมนูวันนี้จูนจะทำแกงอ่อมปูนาค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานไปได้ผักชีมาจากตลาดนัดค่ะทุกคน วันนี้เมนูแซ่บๆเลยค่ะ จูนทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน อ่อมปูนาหอมๆ ใส่ผักเยอะมาก มีผักเยอะก็ใส่เต็มที่เลยค่ะทุกคนค่ะ น่ากินไหมคะ หอมคักหอมแน่พี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากอกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้สี่โมงสิบนาทีค่ะ นี่ค่ะอ่อมปูหอมหอมทุกคน ข้าวเหนียวก็นึ่งเสร็จใหม่ๆค่ะทุกคน มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ uh, the time now ten minutes past four. I'm going to have um water crab curry. Come join me come come yeah this sticky rice. มาพี่น้อง คึมคึมกินซ้ำนี่ค่ะมื้อนี่เพราะว่าอยากกินแบบนี้ เนาะว่าเอาหยังมาแก้มมาเกิมดอก เอามาพี่น้องมาจำหอมมัน โอ้ยพระเจ้าจอด อืม อืม จุนทำเยอะ จุนตักแบกไปให้เพื่อนค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จ จะเดินเข้าไปในเมืองเอาไปให้เพื่อน นัดเพื่อนไว้ห้าโมงครึ่ง อร่อยมาก สุดๆไปเลย ครบเครื่อง ครบเครื่อง อืมแซ่บพี่น้อง ตัดแต่งให้ดีๆนะคะทุกคน แกะออกทุกสิ่งทุกอย่าง ปูเวียดนาม จุนซื้อสามแพ็คเนาะแล้วอีกแพ็คหนึ่งจุนก็ดองอะค่ะ ที่เคยทำดองไปแล้วอะอืมแซ่บอีหลีพริกลูกโดดไปใส่หมด โอ้ยอยู่เมืองนอกได้กินแบบนี้สวรรค์ คนที่อยู่เมืองนอก มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะคะทุกคน ต้องกล้าใช้เงินเพื่อซื้ออาหารแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอาหารบ้านเราเอเชียค่ะแพง คนที่เมืองนอกอะมีเงินหมดละค่ะทุกคนค่ะ เพราะมาทำงานเนาะ มีเงิน แต่จะใช้หรือเปล่าแค่นั้นค่ะ เพราะเพราะต่างคนก็ชอบคนละแบบเนาะ สำหรับจูน อยากกินซื้อกิน เพราะว่า ขนาดเสื้อผ้าจูนยังซื้อเยอะเลยนับภาษาอะไรของกินกินให้กับตัวเอง จูนไม่หวง อืมพี่น้อง มาถูกใจนางงามนะเถอะ มีผักผักชีลาวเลยนึกได้ค่ะ นึกเมนูนี้ได้ ว่าตัวเองอ่ะมีปูอยู่สองแพ็คใหญ่ๆ อืม บักพริกลูกโดดคอยไปใช้หมด มันหายมันขึ้น อืม แกงอ่อมแบบ น้ำไม่เยอะมาก แซ่บได้พี่น้อง หลายแซ่บแล้วค่ะ <laughs> เมื่อวานส่งไม่เสร็จบอกเพื่อน นึกเมนูออกแล้วเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวจะทำแกงอ่อมปูไปให้กิน อืม ข้าวเหนียวนี่เป็นข้าวเหนียว สองถ้วยสุดท้าย ข้าวเหนียวจูนหมด ลืมดูกระปุกข้าวเหนียวตัวเองปกติจูนจะซื้อเมื่อวานไปร้านจีน หลังจากไปซื้อที่ตลาดนัดซื้อผักที่ตลาดนัด แวะร้านจีนกับเพื่อนก็ลืม ลืมซื้อ มันดีแต่นาย เดี๋ยวว่างไว้นี่ก่อนค่ะ คิดฮอดเถียงหน้าบานเฮ้าเลยค่ะ จูนอยากจะกินไอ้นี่มากเลย ทำไมไม่มีคนนำเข้าก็ไม่รู้ หวก <laughs> อยากกินหวกออมหวก <laughs> หาแต่แนวอยากกิน หมองมันบ่มี <laughs> อร่อยจริงๆ เอาก้ามออกก่อน สองสามวันที่แล้วแดดดีดี แต่ลมเย็น มาวันนี้ อึมครึมฝนตก อากาศเปลี่ยน คนก็ป่วยเยอะค่ะ อืม เป็นแนวข่อยครับ ข่อยมักแห้ง ตักให้เพื่อนครึ่งหนึ่งไปเลยค่ะ ไอ้นี่จูนจะกินได้สองครั้งเลยแหละ กินคนเดียวไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะ ตักลงเยอะเลย ไม่ไม่อยากเก็บไว้นานค่ะ ไม่อยากเก็บไว้หลายวัน แซ่บ กระดองมันมัน อืม ข้าวจูน จูนพรมน้ำเยอะไป นิ่มโอเวอร์เกินไป <laughs> นิ่มโพดนิ่มโพดจนสิเละ หมักลูกโดดหาย สงสัยอยู่ในหม้อ สุดยอด อยู่ไทยไม่เคยทำ อยู่เมืองนอกทำเป็นทุกอย่าง <laughs> ไม่เฉพาะจูนค่ะ ทุกคนค่ะ สาวๆมาอยู่เมืองนอกทำเป็นทุกอย่าง แล้วเดี๋ยวนี้มันสะดวกเนาะ เปิด YouTube ดูตาม YouTube อืม มึง กามอีกระปู คือแข็งแท้ คันหูว่าแข็ง ต่ำลงจะดีกว่า ตำแล้วก็คั้นเอาน้ำ อืม อืม คอยสิแหนมาที่นี่ ทุกคนค่ะ จูนลงไปแล้วเนาะไอ้ ที่ว่าค่ะใน TikTok นะคะ เดี๋ยวนี้เปิดปัดไปทางไหนก็มีแต่กูรูนะคะทุกคน อุ้ย กลางมัน คนที่รู้จริงๆก็มีค่ะ เราต้องเลือก ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง <laughs> พอดีว่าจูนปัดไปเจอคนคนหนึ่งเขาสอนภาษาอังกฤษ เขาใช้คำผิดผิดถูกถูกแต่เขาก็พูดว่าเขาสอนนะคะ จูนใช้ภาษาอังกฤษมาตั้งหลายปีทุกคน ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า ยี่สิบสามได้ จูนยังไม่กล้าพูดเลยค่ะว่าจูนใช้จูนเก่งภาษา เวลาคนถามจูน ฝรั่งเวลาคุยด้วยเขาบอกอืม ภาษาอังกฤษเธอดีนะ จูนจะบอกตลอดเลยค่ะว่าไม่ภาษาอังกฤษฉันอะอยู่ในเกณฑ์ใช้สำหรับสื่อสาร ไม่กล้าค่ะ ถ้าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่มีคนเก่งจริงๆค่ะทุกคนค่ะเราก็เลือกดูเอาค่ะจูนก็ยังดูค่ะ อืมคนที่เขาสอนภาษา แล้วพวกสายฝอ กูรูสายฝอเหมือนกัน ก็มีคนดังๆค่ะสองสาวนั่นน่ะ สองมาดามน่ะนั่นเขารู้จริง เราก็เลือกดูเอา ปัดไปทางไหนมีแต่ กูรู <laughs> ของจูนไม่ใช่กูรูนะคะทุกคนจูนน่ะกินแซ่บอย่างเดียวค่ะ <laughs> ชอบทำอะไรกินแซ่บๆอย่างเดียว โอเคค่ะทุกคนค่ะจูนมาไวไปไวเพราะมันเป็นเมนูเดียวเนาะทุกคนเนาะแต่อร่อยมาก <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้จูนขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจ้า